ตำนานบ้านไร่หลังนอกแสงเทียนลอย นานมาแล้วนะบ้านไร่หลังนอกอันเงียบสงบมีครอบครัวชาวนาอาศัยอยู่ ประกอบด้วยพ่อแม่และลูกสาวแสนสวยชื่อว่าสร้อย สร้อยเป็นหญิงสาวที่มีจิตใจดีงามช่วยเหลือผู้อื่นเสมอ และมีความผูกพันกับบ้านไร่แห่งนี้เป็นอย่างมาก พ่อของสร้อยเป็นชาวนาที่ขยันขันแข็งทำไร่ทำนาเลี้ยงดูครอบครัว ส่วนแม่ของสร้อยก็เป็นแม่บ้านแม่เรือน คอยดูแลบ้านช่องและทำอาหารอร่อยๆให้คนในครอบครัวได้กินกันอย่างอิ่มหนำสำราญ ชีวิตของพวกเขาสงบสุขเรียบง่ายแต่แล้ววันหนึ่ง ก็มีเรื่องราวแปลกประหลาดเกิดขึ้น คืนหนึ่งขณะที่ทุกคนกำลังนอนหลับพักผ่อน ซอยก็ได้ยินเสียงแปลกๆ ดังมาจากนอกบ้าน เมื่อเธอแอบมองออกไปทางหน้าต่าง ก็เห็นแสงเทียนดวงหนึ่งลอยวนเวียนอยู่เหนือบ้านไร่ แสงเทียนนั้นส่องสว่างอย่างผิดปกติและเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ ราวกับมีใครบางคนกำลังถืออยู่ สร้อยรู้สึกประหลาดใจและหวาดกลัว เธอจึงปลุกพ่อกับแม่ให้ตื่นขึ้นมาดูด้วยกัน แต่เมื่อทุกคนมองออกไป ก็ไม่พบสิ่งใดแล้ว มีเพียงความมืดมิดและความเงียบสงัดเท่านั้นรุ่งเช้า สร้อยได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้เพื่อนบ้านฟัง แต่ไม่มีใครเชื่อเธอ พวกเขาคิดว่าเธอคงจะฝันไป แต่สร้อยก็ยังคงสงสัยและอยากรู้ว่าแสงเทียนที่เธอเห็นนั้นคืออะไรกันแน่ หลังจากนั้นไม่นานสร้อยเริ่มฝันร้ายถึงหญิงสาวคนหนึ่งที่เสียชีวิตอย่างน่าเศร้าในบ้านไร่แห่งนี้ ในฝันหญิงสาวคนนั้นจะร้องไห้และขอความช่วยเหลือจากสร้อย สร้อยรู้สึกสงสารหญิงสาวในฝันเป็นอย่างมาก เธอจึงตัดสินใจที่จะสืบหาความจริงเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านไร่หลังนี้ สร้อยเริ่มสอบถามคนแก่คนเฒ่าในหมู่บ้านจนได้รู้ว่าเมื่อหลายสิบปีก่อน เคยมีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อว่าดาวอาศัยอยู่ในบ้านไร่แห่งนี้ ดาวเป็นหญิงสาวที่สวยงามและมีน้ำใจ แต่เธอต้องเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุที่น่าเศร้า ซอยเชื่อว่าแสงเทียนที่เธอเห็นนั้น คือวิญญาณของดาวที่ยังคงผูกพันอยู่กับบ้านไร่หลังนี้ สร้อยตัดสินใจที่จะช่วยเหลือวิญญาณของดาวให้ไปสู่สุคติ เธอจึงไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ดาว และขอให้เธอไปสู่ภพภูมิที่ดี นอกจากนี้สร้อยยังได้ปรับปรุงบ้านไร่ให้สวยงามและน่าอยู่ เพื่อให้ดาวได้พักผ่อนอย่างสงบสุขหลังจากนั้น แสงเทียนก็ไม่ปรากฏให้เห็นอีกเลย ซอยเชื่อว่าดาวได้รับความสงบสุขแล้ว และได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีอย่างแท้จริง เรื่องราวของสร้อยและดาวเป็นที่เล่าขานกันในหมู่บ้านจนถึงทุกวันนี้ เป็นตำนานที่สอนให้ผู้คนรู้จักความเมตตาการช่วยเหลือผู้อื่น และความเชื่อในเรื่องของวิญญาณ